สวัสดีครับ อยู่ผม Pockpack นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการกด wing แล้วสลับของนะครับ ไปใช้ของ 2 สิ่งที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เป็นaccessory เครื่องประดับมันว่างอยู่นะครับ ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ผมอยากใส่บาโกะ2ข้างนะครับ ผมไม่ได้อยากใส่แบบ อย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่า ASPD มันจะลดลงนะครับ แล้วก็ damage มันน้อยลงนะครับ ก็คือผมอยากจะใส่แบบเนี้ย สองข้างน่ะพร้อมกัน โดยที่ เวลากด wing อ่ะเราก็จะใช้ skill teleport ที่เป็นจากการ์ดคิมมี่เนี่ยได้ด้วยนะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะต้องสลับของใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาบอกหลักการเวลาเรากดคีย์บอร์ดก่อนนะครับ ที่เรายังไม่ได้กดเมาส์ macro มันเป็นยังไงนะครับ หลักการนะครับ ถ้าเกิดเราจะ ใช้การ teleport จากเครื่องประดับที่มีการ์ดคิมมี่ใช่ไหมครับ สมมติเราลากนะครับ item นะครับที่อยู่ในตัวเรานะครับ เปิด item ขึ้นมานะครับ ลากไปที่นะครับ ผมจะใช้เป็นสาธิตนะครับ F7 นะครับ ผมสาธิตเป็น F7 ทีนี้ผมกด F7 ที่คีย์บอร์ด ปุ๊บ มันจะไปอยู่ที่ Accessory นะครับ เครื่องประดับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไหนวะเนี่ย <laughs> ฝั่งมือขวา มันอยู่ฝั่งมือขวาปุ๊บนะครับ เอาใหม่ เราใส่บาโกะไปก่อน ตะกี้ผมตั้ง ไปที่ F7 ผมกด F7 ที่คีย์บอร์ดปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมี skill ใช่ไหมครับ มาที่ skill เสริมตรงนี้ ผมลาก skill เสริมเนี่ยไปที่ F5 ทีนี้พอผมจะวิ่งผมกด F5 หนึ่งครั้งแล้วก็กด Enter ทีนี้ มันก็ยังเป็นมือแมวอยู่ เพราะผมยังไม่ได้ตั้ง macro ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องมากด double click ตัวนี้ไปบาโคนาวา มันก็จะเป็น2ข้าง หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ กดมือแมว F5 Enter วิ่งไป แล้วผมตั้งไอ้เนี่ยบาโกนาวาข้างเนี่ยไว้ที่ F8 ผมก็กด F8 อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลับมาดูใหม่นะ ผมกดคีย์บอร์ดนะ F7 F5 Enter แล้วก็กลับมา F8 โอ้โห ซึ่ง งงไหมครับ มันหลายขั้นตอนใช่ไหมครับ F8 F7 F5 Enter F8 เอาใหม่ สลับมือแมว Wing Enter F8 ซึ่งเราจะมาทำให้มันเป็นมาโครซะนะครับ เรามาดูกันนะครับ เราตั้งค่าของไว้แล้วเนาะเรียบร้อยนะครับ เราไปที่โปรแกรมตรงนี้กันเลยนะครับ Logitech G Hub นะฮะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ เป็นคำถามที่มักจะถามมาบ่อย ให้เราไปที่นะครับ พิมพ์อย่างนี้เลยครับ Logitech Tech TECH แล้วก็ GHUB นะครับ G Hub แล้วก็เป็นลิงก์ตัวนี้ครับ Logitech G Hub Advanced นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วเราก็กดตรงที่ Download for Windows นะครับ เราก็กดติดตั้งมันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราไปดูกัน เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ที่โปรแกรมนะครับ ใครที่ยังสร้างไม่เป็นเนี่ย เรามากดตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดบวกตรงนี้ แล้วเราก็สร้างชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ พอสร้างชื่อเสร็จปุ๊บ เราก็กดเลือกนะครับ แถบที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ผมเลือกมาละเป็นอาชีพโลกนะฮะ เราก็กดไปที่ตรงกลางตรงนี้ครับ เอาละงานช้างงานหยาบแล้วทีนี้ กดวิ่งสลับ กดมาที่ macro นะครับ เลือกมาที่อันที่ 2 assignment นะครับ macro create new macro นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า สาธิต วิ่งสลับของ เพื่อนๆอยากตั้งเป็นอะไรก็ตามใจเรานะครับ enter เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเรากดตรงนี้ครับ no repeat นะฮะ ก็คือกดครั้งเดียวไม่มีการ เบิ้ลย้ำๆนะฮะ เสร็จแล้วเรามากด start now อ่ะ ก่อนจะมากดตรงนี้กลับไปทบทวนกันหน่อยนะครับ ทบทวนบทเรียนกันหน่อย เราตั้งไอเทมไว้ที่ F7 ใช่ไหมครับ ใครอยากตั้งไปปุ่มอื่นต้องจำเอาเองนะ อันนี้ผมสาธิตนะครับ F7 ใช่ไหมครับ สมมติเรากด F7 ปุ๊บ ไอ้บาโกะมันถูกถอดออกใช่ไหมของฝั่งทางขวามือเนี่ย อันนี้เป็นของมือขวานะ แล้วเราก็มาไว้ที่ F8 หรือใครจะไว้ F อะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วเราก็กด F5 แล้วก็ Enter แล้วก็กลับมากดที่ F8 อีกครั้งหนึ่ง นี่คือการจบนะครับ เอาใหม่นะ F7 F5 Enter F8 โอเค เราจะมาตั้งกันละ ไปแล้วนะ กด Start Now นะครับ แล้วก็กดตรง Record Keystroke นะครับ กด 1 ครั้ง จำได้ไหม F7 F5 Enter F8 กดตรงนี้เป็น 1 ครั้ง คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ปุ๊บ ในตรงนี้ระวังดีๆนะครับ เตรียมตัวกดนะครับ F7 แล้วก็ปล่อย F5 Wing Enter แล้วกลับมากดไอเทมอันเดิม F8 แล้วก็ stop ตรงนี้กดคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ปุ๊บ นี่จะเป็นอย่างนี้ สมมุติใครเอาไปไว้ F1 F2 F3 ท่านก็กดตามลำดับนี้นะ ไอตัวแรกเนี่ยก็คือไอเทม wing ของเรานะครับ ที่เป็นเครื่องประดับ wing อันที่ 2 คือ ปุ่มคีย์ลัดที่เป็นการ wing skill teleport ที่เราลากเข้าไปนะครับ แล้วก็ Enter อันสุดท้ายเป็นไอเทมอันที่เราอยากจะใส่ให้มันเป็นคู่กันน่ะ เราไม่อยากใช้มือแมวหรือว่าไอเทม wing ตลอดนะครับ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วกดบวก แล้วก็ delay นะครับ กดคลิกซ้ายเข้าไปฮะ งานหยาบ ทีนี้งานหยาบ เรามาดูกันนะครับ จำไว้ว่าอะไรที่มันมีกดลงกดขึ้น กดลงกดขึ้นให้ท่านใส่สักเลข 10 เลข 20 ก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็นเลข 10กำลังดี นะครับ เนี่ยกดลงกดขึ้นเนี่ย 10กำลังดี ใส่ไปเลย นะครับ ต่อไป enter เห็นไหมครับ สัก 10 นะครับ กำลังดี ต่อไป F8 ตรงนี้ก็ 10กำลังดี จบ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน F7 แล้วขึ้น แล้วเราก็จะกด skill wing ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้นะครับ ใส่สัก 100 นะครับ หรือ 200 ก็ได้นะครับผมใส่เป็น 100 นะครับ เพราะมันแค่แป๊บเดียว กด item สลับแป๊บเดียว แล้วก็กด F5 จำได้ไหมครับ พอกด F5 skill teleport มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ เราก็ต้องกด Enter เพื่อจะวิ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ใส่เป็น 200 นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมใส่ 200 ผมก็ใช้ดึงมาเลย 200 ตรงนี้ พอ 200 ปุ๊บนะครับ เราก็จะกด Enter เข้าไป เอาใหม่นะครับ กด F7 ใส่ของวิ่ง เว้นไปสัก100 millisecond แล้วก็กด F5 เพื่อใช้ skill วิ่ง แล้วก็พอกด skill วิ่งปุ๊บ เว้นไปสักแป๊บหนึ่ง200 millisecond แล้วค่อยกด Enter สักเนี่ย10 millisecond พอกด Enter ปุ๊บ ตัวละครคุณกำลังวิ่งไปละ แล้วก็รอโหลดมาสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ ในส่วนนี้นะครับ ใส่ประมาณสักเดี๋ยวผมทดสอบไปก่อนสัก 300 ก่อน พอโหลดหน้าขึ้นมาเนี่ยใส่สัก 300 ก่อน แล้วเราค่อยกดสลับของคืนนะครับ เราก็กดตรงนี้ 10 อยู่แล้ว พอสลับของคืนเสร็จปุ๊บ นะครับ ให้เวลาเขาหน่อย <laughs> ให้เวลาเขาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจะกดสลับของนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษโทษ อาจจะงงหน่อยนะ ตรงนี้ใส่ 10 มัน delete ได้ไหมเนี่ย โอเค delete ได้ใส่แค่นี้พอนะครับ ขอโทษทีนะ ผมอาจจะพูดงงหน่อย พอวิ่งมาเสร็จปุ๊บ หน้ากำลังโหลดนะครับ ใส่สัก 300 นะครับ แล้วเราไปทดสอบกันก่อนว่ามันพอดีไหม ทีนี้กด save ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไป เอาละงานหยาบ ทีนี้ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมตั้งเป็นปุ่มใหญ่ ผมก็จะตั้งเหมือนเดิมนะครับ พอตะกี้เรากด save แล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ สาธิตวิ่งสลับของ ให้เรามากดที่ปุ่มที่เราต้องการ ใครอยากเอาปุ่มนี้กดตรงนี้ ใครอยากเอาปุ่มนี้กดตรงนี้นะครับ ผมเลือกตรงนี้อันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ที่เราเพิ่งตั้งเมื่อกี้ คลิกซ้ายเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็กดคลิกข้างนอก โอเค กลับมาละ ทีนี้ผมตั้งไปแล้ว วิ่งสลับของ จำได้ไหม F7 F5 Enter F8 ผมจะกด ที่เมาส์แล้วนะ 1 2 ไป ปุ๊บ มาไหม ปรากฏว่าปาโกนาว่าไม่กลับเข้าตัวนะครับ เดี๋ยวผมกดอีกทีนึง เห็นไหมบาโกนาว่าไม่กลับเข้าตัวหมายความว่า skill delay หลังจากที่เราวิ่งเสร็จแล้วเนี่ย มันเร็วเกินไปนะครับเรามากดแก้ไขตรงนี้ครับ เรามากดที่ตรงนี้เลยนะครับคลิกซ้าย เรามาแก้ตรง ก่อนที่จะกดสลับของ เดี๋ยวผมเพิ่มไปสัก800ก่อน ดูว่า มันสลับให้ไหมนะครับ โอเค กดวิ่งใหม่นะครับ พอมันไม่กลับมานะไม่ต้องไปห่วงมันนะครับเอาใหม่ นี่กลับมาแล้วนะครับเห็นไหมครับกลับมาแล้ว กลับมาเป็นมือแมวและบาโกนาว่า สองข้างแล้วนะครับมือแมวก็อยู่ข้างบนแล้วนะครับเอาใหม่อีกทีนึง กดวิ่งที่เมาส์นะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะมีช่วงที่ delay นิดนึงหลังจากที่เรา วิ่งมาสู่หน้าสุ่มแล้วครับดูใหม่นะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่ง ในช่วงนี้นะครับพยายามกดแล้วก็รอสักหน่อยนึงให้ของมันสลับกลับมาคืนก่อน สลับคืนละ เห็นไหมครับ นี่คือการวิ่งสลับนะครับ อยากให้สลับเร็วกว่านี้ได้ไหมได้ นะครับเราก็ไปแก้ไขตรงนี้เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็แก้สมมติผมแก้ให้มันสัก600ดูซิว่ากลับคืนไหมนะครับ แล้วก็ดูตามความเหมาะสมนะครับปึ๊บ กลับมาละ ก็คือจะเร็วหน่อยนะครับ นี่จะเร็วหน่อยจังหวะที่เราต้องการใช้ของเลยนะครับก็จะเร็วหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า ลองต่ำมาอีกสิ400นะครับอยู่ไหมนะครับตอนแรก300ตอนนี้400อยู่ไหมจะกลับมาไหมดูครับ กลับมาอยู่นะครับ กลับมาอยู่ครับ แต่ที่ผมใช้เป็นประมาณสัก 500-600 เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ย แมปที่เราไปอาจจะมีคนอยู่เยอะ นะครับ หรืออาจจะมีการแหลกการหน่วงของเซิร์ฟเวอร์ก็ตั้งเยอะๆไว้ก่อนนะครับเวลาที่มันวิ่งมาหน้าที่มันสุ่มมาใหม่เนี่ยมันอาจจะมีการหน่วงหน่อย พอเราไปตั้ง delay เร็วอ่ะมันอาจจะไม่กลับมาใช้ของที่เราอยากให้มันใช้ได้นะครับอ่ะตะกี้600ดูใหม่ มันจะมี delay หน่วงหนึ่งกำลังดี นะครับให้สังเกตว่ามันหน่วงนิดนึงอ่ะกำลังดี เผื่อมันมี map มีคนมีอะไรเงี้ยมันก็จะโหลดนานหน่อย มันอาจจะไม่กลับมาให้นะครับ โอเค เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับไอ้ตรงนี้นะฮะ delay หลังจากที่กด enter วิ่งมาแล้วเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า ของจะกลับไม่กลับมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ส่วนในข้างหน้าไล่มาเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตรง10อะไรเงี้ยก็ ประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณ10ประมาณ5ถ้าเกิดว่าใส่เยอะไปมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่า กดค้างอ่ะแล้วเราไม่ปล่อยนะครับ ก็ตั้งประมาณนี้ก็ได้นะครับ ส่วน กดปุ๊บสลับของนะกดวิ่งใช่ไหมแล้วก็กด enter นะครับ ตรงนี้หน่วงสัก 200 ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟ lag อีกนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัว 200 เนี่ยก็ปรับขึ้นไปอีกนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ enter เข้าไป แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ ปรับไว้สัก 600 500 นะครับ กำลังดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเร็วหน่อยเร็วสุดตะกี้ที่ผมตั้งไว้ประมาณ 300 นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอยากให้ของกลับเร็วกลับช้าก็แล้วแต่นะครับ ปุ๊บ นี่ 600 นะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับช่อง Pockpack นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ มีอยู่ประมาณ300 Subscribe แล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามช่องผมตลอดมานะครับ ที่ช่วยสนับสนุนนะฮะ ก็เป็นกำลังใจเลยแหละนะครับ ที่จะทำให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง Pockpack เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ